เพื่อนๆครับการที่ Bitcoin ยืนอยู่ สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ในตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมบางอย่างบ่งบอกถึงจุดช้อน ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดจุดช้อนจริงๆครับ ซึ่งมีโอกาสปรับตัวได้ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์จนถึง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มที่ Bitcoin อาจจะปรับตัวได้ตั้งแต่ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ จะเป็นอะไรผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ พร้อมทั้งไปอัปเดตเอาคอยเหรียญไหนจะรอดหรือเหรียญไหนไม่รอดกันบ้าง ไปติดตามเราฟังพร้อมกันครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ ห้า เดือน ห้า และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้จะมาพูดคุยถึงทิศทางของ Bitcoin ว่าตรงนี้เป็นจุดช้อนที่ดีที่สุดหรือเปล่า เพื่อนๆมองอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นครับผมฝากมาเทรดที่ OKX เนาะเพราะว่าถ้าใครคลิกลิงก์ OKX ของผม จะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมที่สูงที่สุด และเพื่อนๆจะมีสิทธิ์ได้ดูคอร์สสอนนะครับเป็นคอร์สพื้นฐานเทรด setup ในรูปแบบของเหาฉลามเขาเทรดกันยังไง แล้วก็ที่ OKX เนี่ยนะครับเมื่อเพื่อนๆเปิด position ในการเทรดเนาะเพื่อนๆก็ได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมเนี่ยกลับคืนไปนะครับทุกๆที่เนี่ยมีค่าธรรมเนียมในการเทรดนะครับแต่ที่นี่เนี่ยเพื่อนๆจะได้ส่วนลดเนาะยังไงลองฝากคลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างของผมกันหน่อยนะครับครับเพื่อนๆตามธรรมเนียมเนาะฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ให้ผมผมขอแค่คนละไลค์เนาะแล้วก็คอมเมนต์มุมมองของเพื่อนๆเนี่ยไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างอย่าลืม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตด้วยนะครับเมื่อเพื่อนๆกดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับแต้มบุญแต้มนี้นะขอให้ได้บุญกันทุกคนนะครับครับเพื่อนๆ Bitcoin จริงๆแล้วผมก็ได้มองเป็นในส่วนของ Triangle นั่นแหละนะครับผมได้บอกว่าจริงๆแล้ว Bitcoin น่าจะใช้เวลา sideway ไว้ไปอีกสักระยะนะน่าจะในห้วงของสัปดาห์หน้านะครับผมมองว่าน่าจะมีการเลือกทางเกิดขึ้นก็จะคล้ายๆกับในช่วงนี้เนาะที่ sideway ไปเหมือน Triangle เกิดขึ้นนะครับถามว่าเป็นจุดช้อนได้ยังไงครับแอดทำไมตรงนี้ถึงต้องเป็นจุดช้อนที่ดีที่สุดก่อนอื่นเนาะแผนการเทรดของผมเนี่ยอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube ครับเพื่อนๆเพียงแค่เดือนละสามร้อยบาทเพื่อนๆได้แผนผมไปแต่ไม่ได้การันตีกำไรนะครับคือไม่ได้บอกว่าจะได้กำไรทุกๆไม้นะครับก็จะมี เอส แอล อะไรเป็นเรื่องปกติในการเทรดนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆจะเป็นการให้การสนับสนุนผมเฉยๆก็ได้นะครับก็เพียงแค่เดือนละสามร้อยบาทเนาะให้กำลังใจผมได้นะครับส่วนมุมมองนั้นเนี่ยก็คือผมได้มีการแชร์ไว้ใน Discord สำหรับห้อง Member แล้วเนาะก็จะเป็นในส่วนของ แม็ก ดี นะครับที่มีการใกล้ที่จะ cross กันใน time frame daily แม็ก ดี เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าใกล้ที่จะ cross กันมากพอสมควรและและก็อาจจะเป็นการที่ cross กันขึ้นเหนือศูนย์อาจจะใกล้เคียงกับช่วงตรงนี้ก็ได้ครับที่ sideway เป็นเหมือน triangle เหมือนเหมือนกันเลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่อาจจะใช้ในการช้อนเทรด spot Bitcoin นั่นเองซึ่งเราจะมาดูสถิติกันครับว่าถ้าขึ้นไปตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ไปถึงราคาไหนนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะจากช่วงราคาปัจจุบันจนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Bitcoin อาจจะขึ้นไป test ช่วง high เดิมครับเพื่อนๆประมาณช่วง สามหมื่น ไม่เกิน สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์อันนี้เป็นกรณีแรกไปก่อนแต่ถ้าเป็นกรณีที่ปรับตัวไปกว่า สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ราคา Bitcoin ที่จะขึ้นไปถึงเนี่ยประมาณ สามห หมื่นแปดพันแปดร้อย ดอลลาร์ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยผมยังขอไม่พูดถึงเลยกัน เพราะว่าเราจะไปเจอช่วงแนวต้านสำคัญที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ จะเป็นช่วง supply zone สำคัญใน time frame week ด้วยนั่นเองนะครับแต่กรณีนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าผมไม่ได้มั่นใจนะเพื่อนๆเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากในช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าไส้เทียนเนี่ยค่อนข้างทิ้งไว้เยอะนะบริเวณแนวต้านสำคัญของ trend line จาก triangle นะครับค่อนข้างทิ้งแบบแท่งเทียนไว้เยอะเหมือนกันทิ้งไส้เทียนมาเยอะเหมือนกันผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้มั่นใจว่าจะมีแท่งแรงขายเนี่ยปรับตัวลงมาก่อนหรือเปล่าซึ่งถ้าเพื่อนๆจะเอาชัวร์เนาะผมก็มองว่าเพื่อนๆอาจจะต้องรอในการเบรกออกมาก่อนนะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับเพื่อนๆรอให้แท่งเทียนเนี่ยปิดเหนือสัก สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ผมก็เลยไม่ได้มั่นใจว่าจะเหมือนช่วงนี้ได้หรือเปล่านะครับที่ถึงแม้ แมค ดี จะตัดกันขึ้นก็ปรับตัวขึ้นไปได้ผมผมไม่ได้มั่นใจนะเพื่อนๆก็เห็นว่าช่วงนี้ก็มีการทิ้งไส้เทียนไว้อยู่เหมือนกันแต่พอเริ่มปิดเต็มแท่งได้เนี่ยมันก็เป็นแท่งนี้ไปแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการช้อนช้าไปหรือเปล่า ยกเว้นว่าใครที่รับความเสี่ยงได้มากถ้าเพื่อนๆจะเข้าตรงนี้นะครับแต่ว่าจุด cut loss เนี่ยมันค่อนข้างไกลผมจะมองเป็นช่วง low นี้เลยประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เลยผมมองว่ามันไกลไปหน่อยกรณีต่อไปนะครับก็จะเป็นขึ้นจุดที่หนึ่งมาจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่จุดที่ห้าจุดที่หนึ่งจุดที่สองปึ๊บจุดที่สามจุดที่สี่จุดที่ห้าพอไปถึงจุดที่ห้าเนี่ยเราล่วงลงมาเฮือกหนึ่งครับ เราล่วงลงมาเฮือกหนึ่งเป็นตรงนี้นะครับเด้งขึ้นมาปึ๊บแบบนี้เป็น pattern bear flag อันนี้เรากำลังเด้งขึ้นมาหรือเปล่าเรากำลังอยู่จุดนี้หรือเปล่าบริเวณช่วงแนวต้านสำคัญ trend line สีแดงๆพอดีหรือเปล่าเนี่ยสีแดงๆพอดีเหมือนกันหรือเปล่าเป็นมุมมองนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเหมือนกันฉะนั้นแล้วครับแต่ถ้ามันจะเป็นกรณีของ Head and Shoulder นะ เราต้องรอการปิดหลุด trend line ตั้ง สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เนี่ยแสดงว่าก็ยังอีกไกลกว่าเราจะเป็นการเทรดแนวโน้มขาลงตาม Head and Shoulder ยกเว้นว่าใครมองว่าตรงนี้แหละผมพร้อมจะเสี่ยงผมมองว่าตรงนี้เป็นไหล่ขวาแล้วครับแอด อันนี้เพื่อนๆจะจัดก็ได้นะครับผมไม่ได้ห้ามนะครับสำหรับราคา Bitcoin เนาะในราคาไทยนะครับอาจจะต้องรอ break neckline ก่อนที่ประมาณช่วงหนึ่งล้านหนึ่งพันเจ็ดร้อยโดยประมาณนะครับต่อไปเรามาดูกันที่ โอ พี นะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ไม่รอดเนาะซึ่งผมก็มีแผนเทรด โอ พี ไปเหมือนกันนะครับแต่ผมก็โดน เอส แอล ไปนะเหรียญนี้ซึ่งผมเอา เอส แอล ที่ช่วง low เดิมนะครับก็ไม่ไกลจุด ที พี ผมเอาเป็นช่วง high ของ Triangle นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าโดน เอส แอล ไปที่เรียบร้อยแล้วใครที่เทรด โอ พี อยู่ระมัดระวังนะครับซึ่งแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยเป็นแท่งที่มีแรงขายเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับก็คือแท่ง daily เมื่อวานนั่นเองต้องระมัดระวังอาจจะลงได้ถึงจุดไหนบ้างครับแอดผมก็จะมองเป็นช่วง low เดิมตรงนี้ไปก่อนอ่ะอันนี้เพื่อนๆระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะครับแผนการเทรดตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นกรณีที่เป็นขาลงแทนแล้วนะครับผมก็จะมองว่า เอส แอล เนี่ยจะเอาเป็นช่วงปลายไส้เทียนจุด ที พี เนี่ยก็จะทยอย ที พี ตามโซนต่างๆตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด จนถึง หนึ่งจุดสี่ศูนย์ โดยประมาณซึ่งสัญญาณในการกลับตัวใน Time Frame Daily ผมยังไม่ได้เห็นอะไรที่ชัดเจนไปก็เป็น Pepe นะครับเป็นเหรียญมีมที่โคตรจะมาแรงแล้วก็พุ่งโหดมากๆนะครับซึ่งต้องบอกว่ายังคงอยู่ในเทรนด์ขาขึ้นนะครับเป็นการยก high ยก low อยู่ตรงนี้เนี่ยผมยังมองว่าอาจจะเป็นการลงมาพักตัวเพื่อที่จะขึ้นต่ออีกสักรอบหนึ่งได้อยู่นะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับก็จะเป็นช่วงกรอบนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ จ็ดพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย หลุด low เดิมไส้เทียนเนี่ย กรณีนี้เนี่ยนะครับอ่าก็จะเป็นกรณีประมาณนี้ครับ จุด ที พี เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะ break high ในภาพระยะสั้นได้อยู่เหมือนกันครับ ต่อไปเป็น OKB นะครับ ซึ่ง OKB เนี่ยได้ลงมาที่โซนที่ผมรอพอดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถกลับตัวได้หรือเปล่ากับเทรนด์ของ crypto ในช่วงนี้เนี่ยที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะครับ ซึ่งถ้าจะเข้าเทรดตรงนี้เนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมีจุด stop loss นะ ผมจะมองเป็นช่วงไส้เทียนเดิมนะครับ แล้วก็จุด ที พี เนี่ยผมมองว่าอาจจะ break ไปที่ high เดิมได้ที่ประมาณ ห้าสิบแปด เลยทีเดียวครับ ต่อไปเป็น Polkadot แล้วกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า DOT ได้มีการหลุด trend line แนวโน้มขาขึ้นเช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ผมมองเป็นการกลับลงมา retest ก็ยังไม่ได้ผ่านนะครับเพื่อนๆจนกว่าว่าอะไรครับ จะโฟกัสแนวโน้มขาขึ้นของ DOT ก็ต่อเมื่อผมมองว่าจะต้องเบรกผ่านช่วง supply ที่สำคัญตรงนี้ไปให้ได้ก่อนเบรกกลับขึ้นไปยืนแบบนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน ผมยังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวอะไรที่ชัดเจนนะครับสำหรับ DOT ใน time frame daily นะ ฉะนั้นอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับ อาจจะโฟกัสช่วง low เดิมช่วงนี้ครับ ในภาพระยะสั้นนะอาจจะ sideway ลงมาถึงช่วงนี้ แล้วค่อย rebound กลับขึ้นไปก็ได้ครับ ไปเป็น Dogecoin นะครับ Dogecoin นี่ก็มีการ break อะไรครับ triangle ออกมาเนาะ แล้วตรงนี้ sideway พักตัวบริเวณจุดที่ผมมองว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวอะไรที่ชัดเจนมากมายนักนะครับใน time frame daily เนาะ ก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยกำลัง sideway พักตัวอยู่นะครับ ลุ้นอย่างเดียวเลยครับว่าราคาจะวิ่งไหวหรือเปล่า จุด เอส แอล ก็จะเป็นช่วงไส้เทียนเดิม จุด ที พี ผมก็มองเป็น high เดิมในภาพระยะสั้นนะครับที่ช่วงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง โดยประมาณ ครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะผมขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะคลิกลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างของผม เพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมที่สูงที่สุดแล้วนะครับส่วนลดค่าธรรมเนียมนั่นหมายความว่าใครที่เทรดอยู่บ่อยๆนะครับเปิด position เนี่ยเพื่อนๆจะได้ส่วนลดกลับคืนไป ซึ่งผมมีอะไรที่น่าสนใจมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับการที่เทรดที่ OKX เนี่ยเพื่อนๆมี stable coin อยู่ที่ไหนก็ตามแต่โอนมาที่นี่เนี่ยเพื่อนๆมาที่เพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็มาที่ structure product เนาะกดไปที่นี่นะครับจะมีโปรเจกต์โปรเจกต์ที่พูดถึงคำว่า Shark Fin Shark Fin นั่นคืออะไรครับเพื่อนๆก็เป็นเหมือนการที่เพื่อนๆเอา stable coin เนี่ยนะครับมาสุ่มว่าเพื่อนๆมองว่า Bitcoin เนี่ยจะขึ้นหรือจะลงนะครับซึ่งเพื่อนๆจะได้ เอ พี วาย กลับคืนไป เป็นเหมือนเหมือนการ staking นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ยขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับว่ามันน่าสนใจขนาดไหน คือมันเต็มแล้วครับสิทธิ์นี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องรอโอกาสถัดไปนะ เพราะว่ามันคุ้มค่ามากๆ คือยังไงได้แน่ๆครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าทายถูกก็ได้ไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งก่อนเลยนะครับเพื่อนๆแผนการเทรดของผมเนี่ยอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าแผนของผมเนี่ยจะได้กำไร หรือผมจะเอากำไรเนี่ยมาอวดเพื่อนๆอยู่เสมอนะ ตรงไหน เอส แอล ผมก็บอกว่า เอส แอล นะครับ ตรงไหนไม่ได้กำไรผมก็บอกไม่ได้กำไร เป็นการแชร์มุมมองแล้วก็ on chain ซะมากกว่านะครับ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาวางแผนการเทรดกันดูเนาะ ก็กดสมัครหรือเป็นการให้กำลังใจผมก็ได้ครับ โอเค ตรงนี้ครับเพื่อนๆในส่วนของสถิติ Sell in May เนี่ยมันเป็น Sell in May จริงๆหรือเปล่า เดือนนี้จะเป็นการเทร่วงของราคา bitcoin จริงๆหรือเปล่า ถ้าดูตามสถิติในช่วงของ สิบสอง ปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าแท่งเทียน เป็นแท่งสีเขียวนี่ถึง เจ็ด แท่ง แต่เป็นแท่งสีแดงถึง ห้า แท่งติดต่อกัน แต่เพียงแค่ว่าในห้วงของ สอง ปีล่าสุดเนี่ยมันเป็นแท่งแดงหรือการปิดติดลบเท่านั้นเองนะครับ <laughs> ก็ ไม่ได้มั่นใจว่าปีนี้จะเป็นการปิดติดลบอีกหรือเปล่า เพราะว่าค่อนข้างย้อนแย้งกับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ผมเอาให้เพื่อนๆดูไปนั่นเอง และก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าสภาพคล่องที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย รวมถึงโซน สามหมื่นสามหมื่นห้าร้อย ถ้ามันขึ้นไปจากจุดปัจจุบันเนี่ยที่ สองหมื่นเก้าพัน ขึ้นไปเพียงแค่ สามหมื่น เพื่อนๆโอเคที่จะช้อนจุดนี้เพื่อทำกำไรเท่านี้หรือเปล่า หรือจะลุ้นไปถึง สามหมื่นสองพัน เพื่อนๆโอเคไหม แต่ถ้ามันดันร่วงลงมาที่ สองหมื่นเจ็ดพัน หรือ สองหมื่นสามพัน อะไรล่ะ เพื่อนๆโอเคหรือเปล่า แผนรับมือของเพื่อนๆเนี่ยคือยังไง เพื่อนๆครับ และตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่กาวอย่างหนึ่งนั่นเองนะ จะสอดคล้องกับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ผมได้พูดไปนั่นแหละ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้เวลา sideway ในช่วงของประมาณ เจ็ด week แท่ง week ที่ แปด เนี่ยจะเป็นการปรับตัวขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ยกตัวอย่างจาก สองหมื่นสองพัน เนี่ย ปรับตัวขึ้นมาที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราอยู่ใน week ที่ หก เท่านั้น ฉะนั้นแล้วเราอาจจะรอในส่วนของ week หน้า ซึ่งจะเป็นการ sideway เจ็ดแท่ง week สุดท้ายก่อนที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้น ฉะนั้น week หน้าอาจจะเป็นโอกาสในการช้อนของเพื่อนๆหรือเปล่า เพื่อนๆอาจจะรอดูส่วนของ week หน้าก่อนก็ได้ ส่วนแผนการเทรดของผมนะ ส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมคงจะยังไม่ได้เข้าช้อนเนาะ ซึ่งมุมมองของ Head and Shoulder ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ผมก็ได้พูดให้เพื่อนๆฟังไปแล้ว แต่ทีนี้ผมได้บอกเพื่อนๆไปว่ามุมมองในภาพระยะสั้นเนี่ยกรณีนี้ครับ bear flag อ่ะเห็นไหม sideway ใน channel ขาขึ้นเพื่อที่จะรอปรับตัวร่วงลงต่อนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าราคา Bitcoin ยังไม่สามารถผ่านโซนแนวต้านสำคัญไปได้เลย เป็นการทิ้งไส้เทียนเอาไว้อยู่ และเป็นการขึ้นมา retest ที่ช่วงประมาณเท่าไหร่ครับ ไม่เกิน แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นเพียงแค่การมา rebound เพื่อที่จะลงต่อของ bear flag ได้อยู่เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมครับ และลงต่อแบบนี้อาจจะเป็นในกรณีของ rising wedge ก็ได้ ซึ่ง rising wedge ก็เป็น pattern ที่จะร่วงลงต่อเหมือนกัน เพื่อนๆบางคนอาจจะรอการ break confirm ผ่าน neckline ก่อน แล้วค่อยกดเข้าเทรดก็ได้ ฉะนั้นแล้วสรุปทั้งหมดทั้งมวลการที่เราจะช้อน spot กันไหมเนี่ยครับแอด เพื่อนๆก็จับตารอดูครับว่าในภาพระยะสั้น หนึ่ง ชั่วโมงต่อจากนี้ Bitcoin จะเป็นการไปหลุด trend line จาก bear flag หรือ rising wedge หรือเปล่า ถ้าปิดหลุดการที่เพื่อนๆจะมาช้อนตอนนี้ก็รอไปก่อน ถ้าเขาไม่หลุดและดันเบรกได้นะเบรกโครงสร้างปิดเต็มๆแท่งเหนือโซน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เต็มๆแท่งได้ เพื่อนๆจะพิจารณาเข้าช้อนเนี่ยก็ไม่ว่ากันครับ เป็นไงกันบ้างครับ หวังว่าจะเต็มอิ่มกับข้อมูลในวันนี้นะครับ ผมมองว่ามันค่อนข้างสำคัญและก็เป็นประโยชน์กับการที่เพื่อนๆจะไปวางแผนการเทรดมากๆ ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันและก็แชร์ไปเพื่อนๆเนาะ ส่วนใครที่อยากจะให้การสนับสนุนผมเนาะก็กดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลย หรือจะเป็นการคลิกลิงก์ โอ เค ของผมใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมาใหม่กับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ